ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.วันนี้ได้พิจารณาหามาตรการช่วยเหลือคนไทยในประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทั้งการนำแรงงานออกจากพื้นที่สีแดงและอพยพกลับประเทศรวมถึงการช่วยเหลือเยียวยาหลังเดินทางกลับประเทศโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าได้สั่งการให้นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรวมถึงกระทรวงอื่นๆช่วยดูแลแรงงานไทยที่กลับมาจากประเทศอิสราเอลให้ดีที่สุดรวมถึงมาตรการกระตุ้นให้แรงงานไทยตัดสินใจกลับประเทศ
เป็นเรื่องที่เรามีการพูดคุยแล้วก็สั่งการทางรัฐมนตรีแรงงานไปให้ช่วยดูแล แล้วก็ส่วนอื่นๆด้วยว่าถ้าเขากลับมาแล้วต้องช่วยดูแลเขาตรงนี้ให้ดี เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่านตระหนักดี ก็ให้ทางรัฐมนตรีไปดูครับ มีการสั่งการไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวคอยฟังเขานะครับให้ดูแลทางรัฐมนตรีเกษตรเองท่านธรรมนัสเองก็มีการช่วยดูแรงงานที่กลับมาเพราะว่าแรงงานเกษตรที่กลับจากอิสราเอลนี่เป็นแรงงานที่มีคุณภาพก็ดูเรื่องผลตอบแทนอะไรให้มันให้มันดีขึ้น
ขณะที่ความคืบหน้าการช่วยเหลือตัวประกันไทยในอิสราเอลนายปานปรีย์ พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าอยู่ระหว่างการประสานงานซึ่งได้รับแจ้งว่าขณะนี้มีคนเข้าไปเจรจากับกลุ่มฮามาสแล้วพร้อมขอให้คนไทยเดินทางกลับประเทศไทยมาก่อนโดยรัฐบาลจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ตอนนี้ก็กำลังประสานงานนะครับ ก็ได้รับแจ้งมาว่าตอนนี้ก็มีคนเข้าไปพูดคุยกับสายที่สามารถที่จะพูดได้กับกลุ่มฮามาสนะครับ ก็คิดว่ากำลังอยู่ในช่วงการเจรจานะครับ ตอนนี้คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยก็ประมาณ สองร้อย กว่าคนอยู่นะครับ แล้วในนั้นก็มีคนไทยอยู่ สิบเก้า คน ซึ่งเราก็มีความคาดหวังว่าเขาน่าจะปล่อยตัวคนไทยเนี่ยในเร็ววันนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจากสถานการณ์ที่เริ่มมีความรุนแรงมากขึ้นในอิสราเอลเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่าขณะนี้เนี่ยตัวประกันเราอยู่ที่ไหน ก็มีความเป็นห่วงมาก แล้วก็ พยายามพูดคุยกับผู้ที่จะประสานงานเนี่ยให้เร่งดำเนินการในการปล่อยตัวคนไทยให้เร็วที่สุดนะครับ
ส่วนแรงงานที่กลับจากอิสราเอลแล้วเริ่มเข้ายื่นหลักฐานรับเงินจากกองทุนรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโดยกรมการจัดหางานจ่ายไปแล้ว สามร้อยหกสิบสี่ คนจากที่ยื่นคำร้อง แปดร้อยสิบเก้า คนคิดเป็นเงินกว่า ห้าล้านสี่แสนหกหมื่น บาทโดยหนึ่งในนี้คือนายเจริญศักดิ์ทองจันดาอายุ สามสิบสอง ปีเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นทำให้ตัดสินใจเดินทางกลับประเทศและจะไม่กลับไปทำงานในอิสราเอลพร้อมวางแผนจะไปทำงานในประเทศญี่ปุ่นและอยากชวนแรงงานไทยในอิสราเอลให้เดินทางกลับมาก่อน
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ยังเป็นพื้นที่สีแดงที่ยังไม่ไม่เคลียร์ทหารก็คือยังไม่สามารถเคลียร์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ภาคพื้นดินได้มันก็เลยเสี่ยงหน่อยมันก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปครับกลับดีกว่าเพราะว่ายังไงตอนเนี้ยรัฐบาลอิสราเอลเขาก็ออกหนังสือมาแล้วว่าคนที่กลับภายในสงครามเนี่ยสามารถกลับไปได้โดยไม่ต้องขออินเตอร์วีซ่าครับผมคือเอาเอาชีวิตตัวเองไว้ก่อนดีกว่าส่วนหนี้สินก็ลองกลับมาคุยกับเจ้าหนี้ดู
ด้านกระทรวงสาธารณสุข เผยผลการดูแลสุขภาพแรงงานไทยกลับจากอิสราเอล ยี่สิบสี่ ชุด รวม สามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ราย มีผู้ป่วยส่งต่อรักษาในโรงพยาบาล เจ็ด ราย ยังเหลือนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล สี่ ราย เป็นอาการทางกาย สาม ราย และผู้ป่วยด้านสุขภาพจิต หนึ่ง ราย ส่วนที่เดินทางกลับถึงไทยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิวานนี้อีก หนึ่งร้อยสามสิบ คน ผลการคัดกรองไม่พบอาการเจ็บป่วยทางด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิต ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์ รายงาน